สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเห็ดจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เข้ามา โอ้ย เบิ่งแหน่ตัวทาก ตัวทากออกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ตัวทากมันก็บ่ยอมคือกัน <laughs> ดอกแรกค่ะพี่น้องนี่ ฝนพวมตกจ้ะ จักหน่อยก็ออกหลายค่ะ ดอกน้อยๆ มันหลายอยู่ นี่ค่ะ เบิ่งป่าจ้ะพี่น้อง ป่าก็ได้ บางหันตื่นหมูป่าจ้ะ ตื่นหมูป่าจ้ะบางหัน ไปต่อจ้ะพี่น้อง ย่างต่อค่ะ เห็ดดอกแรก <laughs> จ้าพี่น้อง เบิ่งดอกนี่แน่ล่ะพี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง ตัดเอาได้บ่นี่ ขามันดีๆ เด้อค่ะพี่น้องนี่แหม ใหญ่คัก เอาจังซี่ก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเด้อค่ะ กล้องก็ได้ เมื่อย โอ้ย ตัดขาอย่างดี <laughs> บ่ได้ซ้ำ โอ้ย ขาแต่แซ่บ แต่ป่นแซ่บเนาะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เอาบ่ได้ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกที่สอง ดอกที่สองค่ะ โอ้ ถ่าอีกจักสองสามมื้อค่ะพี่น้อง ออกหลายแน่นอนค่ะ เพราะว่าฝนตกใส่เพิ่นเด้ หว่างหั้นมันแห้งเด้ค่ะพี่น้อง หว่างหั้นเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ยุงก็หลายค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะ ฝนตกเมื่อวานนี่ มื้อนี้ย้านบ่ได้หลายอยู่ค่ะ เพราะว่าเห็นเขาเจ้าออกไปแล้ว มื้อนี้มาสวยค่ะพี่น้อง มื้อเช้านี่คาแต่เฮ็ดอันยูทูบนั่นล่ะค่ะ งามเด้พี่น้องเบิ่งนั่น โอ้ย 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 มันไต่เข้าตากันจังได๋ล่ะเว้ย แมงไม้ไต่เข้าตา ค่ะพี่น้อง มีอีกบ่ ย่างต่อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ ได้สองดอกแล้ว พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเห็ดชนิดนี้ค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่ามันกินได้บ่ มันมีแบบเหมือนนั่นค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าเก็บกิน มันมีอันมันเหมือนนั่น เหมือนกันเลย ก็เลยบ่กล้าเก็บกินเลยค่ะพี่น้อง ปีกายนี่ เขาเจ้าเอิ้นเห็ดข้าวจี่ว่าติ ภาษาไทยเฮา เห็ดข้าวจี่ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เขาเจ้าว่าป่นแซ่บๆ คันว่ามันแม่นนั่นแหม ก็เลยบ่กล้าเก็บกินดอกค่ะ ย้านว่ามันบ่แม่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ เห็ดข้าวจี่บ่ <laughs> เขาเจ้าเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ทางไทยเฮาเอิ้นเนาะ เบิ่ง อุ้ย งามเด้ มีแต่ดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง เต็มหนึ่ง เกิดเต็มหนึ่งค่ะ มีทั้งสีดำๆ ทั้งสีเหลืองๆ บ่กล้าเก็บกิน ค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ อุ้ย เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง สมาเกิดหลายแต่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยามมันเนาะนี่เนาะ พุ้นน่ะ เป็นทางไปค่ะพี่น้อง เป็นทางไปทางพุ้น เป็นทางมาทางพี้ค่ะพี่น้อง พุ้นค่ะ พุ้น หลายคัก พี้ค่ะ เป็นทางสายลงมาทางพี้เลยแหม เฮ้ย เป็นทางสายลงมาทางพี้เลย หม่องนำหมู่นี้นี่เห็ดเผิ้งหวานก็ออกได้ค่ะ แต่ว่าฝนตกบ่ทันได้คักเนาะ เพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้ออกค่ะ อันนี้มาป่าใหม่เด้อค่ะพี่น้อง มาเสี่ยงดวงป่าใหม่เบิ่ง ว่ามันสิมีบ่ คือเขาเจ้าเก็บเอาเบิดแล้ว เพราะป่านี่มันอยู่ใกล้ๆ บ้านนะ คันคนเข้ามาเข้าหลาย มันก็บ่แม่นว่าอยู่ใกล้ๆ บ้านดอกค่ะ มันอยู่ข้างๆ หนทาง มันมีลานจอดรถ ไปต่อค่ะพี่น้อง คันว่าฝนตกก็สิบ่ได้สั่งลาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> ลางเทื่อคันว่าฝนตก เพราะว่าฝนมันใกล้สิตกแล้ว เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ด พุ้นค่ะ เบิ่งได้ล่ะ เบิ่งป่าจ้ะพี่น้องนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งป่านำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป่านี่มันย่างง่ายค่ะ มันบ่ได้ก้ม อีกป่าหนึ่ง แฮ่งแต่เป็นต้นสนใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะป่า มันอยู่ใกล้กับหม่องลานจอดรถค่ะ มาเบิ่งว่าเห็ดโคกนี่ออกไปนะคะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งนะค่ะ พุ้น พุ้น นี่ ดอกน้อยๆ มันนี่ นี่ค่ะ เต็มเลย ออกหลายเลยเห็ดอันนี้ เพราะว่ามันมีคู่เหมือนนะคะพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าเก็บกิน เห็นว่ามันมีคู่เหมือนแล้วบ่กล้าเก็บกินเลย <coughs> เนี่ยค่ะ ป่าจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ มันอยู่ใกล้หนทางอันหม่องจอดรถ อยู่ใกล้หม่องจอดรถ เขาเจ้าเอารถมาจอดได้ ฝรั่งเขาเจ้าก็เก็บกินคือกันค่ะ เห็ดก็ได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกลักษณะของมัน โอ้ย เอาหนังสือมาอยู่ค่ะ แต่เบิ่งบ่เป็นดอกค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เอ้ย มาผิดป่าแล้วเนาะค่ะ เทิงฝนสิตกเนาะ ฝนสิตก ว่าสิอ้อมไปป่าเก่า สิไปได้บ่เนี่ย สิไปทันบ่เนาะค่ะ คันไปบ่ทันก็ถ้าเบิ่งมื้อใหม่เด้อค่ะพี่น้อง เนาะ ป่านี่ปีกายมันออกหล้า แต่อยากมาเบิ่งนะ มันข้องใจก็เลยอยากมา ทั้งมันย่างง่ายพร้อมค่ะพี่น้อง เลยอยากมาทางนี้ ย่างต่อก่อนค่ะพี่น้อง คันว่าฝนตกไปถ่ายเห็ดให้เบิ่งอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จ้า ไปต่อค่ะ พี่น้อง เห็ดชนิดนี้ออกแล้วค่ะพี่น้องนี่ เห็ดชนิดนี้ออกแล้ว แสดงว่าเห็ดเผิ้งสิออกหลายแล้วนี่ นี่ออกแล้ว แต่กินได้เด้ เห็ดนี่ก็เลยนี่ กินได้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันมีสีเขียวๆ อยู่นี่ เห็นบ่ ตัวทาก นี่ค่ะ แต่เพิ่นเฒ่าแล้ว แมงเจาะเพิ่น นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ บ่แม่น <laughs> ออกแล้วค่ะ เพิ่นเริ่มออกแล้ว ตัวทากกินไปเบิดล่ะ เห็ดสิออกหลายแล้วค่ะ บัดทีนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดดินค่ะ เมื่อกี้ได้เตะมัน นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็ดดินตัวนี้บ่รู้ว่ากินได้บ่นะ ชนิดนี้บ่รู้ว่ากินได้บ่เนาะค่ะ แต่ว่าเป็นคือเห็ดดินบ้านเฮา คือซุอย่างค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ คือกันเบิดเลย แต่ว่าปีกายบ่ได้เก็บกินเด้ค่ะ เห็ดดินชนิดนี้ ปีกายบ่ได้เก็บกินค่ะ เพิ่นพวมออกค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นพวมออก เห็ดดินเริ่มออกแล้ว เห็ดเผิ้งก็สิออกอีกเรื่อยๆ ค่ะ บัดทีนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวได้ยินเสียงฟ้าฮ้องมาแล้วค่ะ ฝนตกใส่ บัดทีนี้เห็ดก็ออกหลายแล้วค่ะพี่น้อง อดสาถ้าเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เบิ่งคลิปจังซี่ไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปต่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องจ้า เห็ดชนิดนี้กินได้ค่ะพี่น้องนี่นะ ต้องเบิ่งในหนังสืออีกเทื่อนึงเนาะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง แต่ดอกแข็งๆ เบิ่งตัวทากกินต้องไต่ไปเบิดล่ะ จังหนึ่งคือจังเห็ดไข่นี่ล่ะ นี่ค่ะ กินได้ค่ะ แต่มันเฒ่าโพดบ่เอาค่ะ พาไปเอาเห็ดเผิ้งหวานค่ะพี่น้อง พาพี่น้องไปเอาเห็ดเผิ้งหวานค่ะ นี่ค่ะ คิดว่ายังบ่ทันได้เฒ่าหลายค่ะ เห็ดเผิ้งหวานดอกนี้ นี่จ้าพี่น้อง อุ้ย เอาได้ค่ะพี่น้อง เอาได้จ้ะ ตัดตีนค่ะพี่น้อง ตัดตีนจ้ะ ดอกงามเด้อนี่ เสียดายบ่ได้ไปป่าเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปป่าที่มันเคยออก นี่ค่ะ ตัวทากมันนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ได้ละค่ะ ใส่กะต่า ไปค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้อง ดอกนี่ก็ได้ โอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ย เสียดายเนาะ เบิ่งตัวทากมันกินค่ะพี่น้อง เสียดายเนาะ บ่มีอีกซ้ำแหม มีอยู่ดอกเดียวซ้ำ แต่เก่าหม่องนี้มันออกหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคันว่ามันออกเนาะ ออกหลายจ้ะ มันจังซี่มันก็ออกค่ะพี่น้องนี่ ออกเต็มเลยล่ะนี่ สวดมุกุกมุกีกเลย โอ้ย เสียดายเนาะค่ะเนาะ เสียดายดอกนั่น ไปต่อค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ตัวทากกิน นี่ค่ะพี่น้อง เอาดอกพี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ ทางพุ้นเบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้อง ทางพุ้น เน่า บ่มีคนมาเห็นมัน โอ้ย นี่ค่ะดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะดอกหนึ่งพี่น้อง เก็บกองไว้เนาะ อย่าว่าเด้อค่ะ นิดหน่อยก็เอาเด้อค่ะ โอ้ย ดอกหลุด เอาคือเก่าล่ะ นี่ค่ะ ตัวทากหลายหลาย นี่ค่ะ ย่างเลาะอีกก่อนค่ะพี่น้อง ย่างหาก่อนเนาะ เผื่อมันมีอีก อุ้ย ฮอยเขาเจ้ามาเอาได้นี่เนาะ นี่ บ่แม่น จ้า ส่งคือสิได้แค่สี่ดอกนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ตัดตีนเนาะค่ะ ตัดตีนเห็ดจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ <laughs> แกงแซ่บเด้อ สิไปเฮ็ดคลิปกินเห็ดอยู่มื้อแลง <laughs> อุ้ย ขามันแน่นดีแท้ โอ้ย ดอกหลุด <laughs> ดอกหลุด ดอกหลุด ได้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฟ้าฮ้องมาแล้วค่ะพี่น้อง ซ้ำมาได้ไกลจักรยาน ดอกงามงามนี่ล่ะค่ะ พวมสิออกอีกแล้ว ฟ้าฮ้องมาสิได้พาพี่น้องเก็บโดนบ่เนาะมื้อนี้เนาะ หือพี่น้อง ไปไกลจักรยานเปียกดินี่ <laughs> เนาะค่ะ ตัดตีนเห็ดค่ะพี่น้องเฮา ตัดตีนเห็ดจ้ะพี่น้อง ดอกงามงาม มันพวมออกเนาะ แสดงว่าป่านี่ก็สิออกแล้วค่ะพี่น้อง แต่มันก็ออกหยายแน่ มันได้ออกหลายเนาะ ป่าอันนั้น เห็นเขาเจ้าไปหลายคนก็เลยบ่อยากเข้าไปหั้นนะค่ะ เลยมาลองหาป่าใหม่เบิ่ง แต่ก็หมานคือเก่าหั่นล่ะค่ะ คันมันออกหลายก็หมานคือเก่า แต่มัน มื้อนี้นั่นฝนสิตก สิได้อ้อมกลับคืนไปค่ะพี่น้อง กลับคืนไปหารถจักรยาน ฟ้าฮ้องเห็มมาแล้ว เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ งามเนาะ พาพี่น้องเบิ่งฟิฟเฟอริงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ แน่ๆ มันจังซี่เลย นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ฟิฟเฟอริง นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ แต่ฟิฟเฟอริงทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ สิเอาได้บ่ อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะนี่ นี่ น้อยๆ ก็เอาโลดแล้วเนาะ พี้ค่ะพี่น้อง พี้ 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 แม่นเบิดเลยค่ะพี่น้อง เก็บ เก็บ เก็บเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดฟิฟฟาริงกันค่ะพี่น้อง โอ้ย มึงเนี่ย โอ้ โอ้ ตาย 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 ของขาด เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วละกล้อง นี่ค่ะพี่น้อง ฟิฟฟาริง ตัดขานำเลย พี่น้องบ่เห็นนำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันดอกน้อยเนาะพี่น้อง เลยบ่เหลียวเห็นนำ อุ้ย ดอกน้อยๆ นึงค่ะ เอาโลด <laughs> เดี๋ยวเขาจะมาเอาเบิดก่อน จักว่าหมูแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หาย่างเลาะอีกมังก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิคลิปยาว นี่ค่ะพี่น้อง ยังมีดอกใหญ่อยู่เด้อ นึกว่าสิบ่มีดอกใหญ่ เออ นี่ค่ะ เห็ดมันปูสีเหลือง นี่ค่ะ ยังมีดอกใหญ่อยู่เด้อ ขออนุญาตหาก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เห็ดหยังนี่ อุ้ย เห็ดดิน เห็ดดินจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะ ดอกบักใหญ่ แต่อ้วนๆ เบิ่งแน่ล่ะ แต่แกงแซ่บเนาะ เห็ดดินชนิดนี้เนาะ ดอกอ้วนว่าซั่น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะ เห็ดดิน ตัวทากก็มี เห็นบ่ค่ะ ตัวทาก ป๊าด ดอกอ้วนคัก หาเลาะเบิ่งเห็ดนั่นต่อ นี่จ้ะพี่น้อง เอามาใส่อันนี้แล้วได้หลายค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ บ่แม่นได้น้อยๆ เด้อ เบิ่งค่ะพี่น้อง ฟิฟเฟอริงก็ได้ ฟิฟเฟอริงก็ได้ อู้ แต่มันอ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ ได้หลาย กะต่า เอาออกจากกะต่า พุ้นน่ะค่ะ อ่อนซ้อนดอกนี่นะ บ่ได้ถ่ายจ้ะพี่น้อง ฝนตก ฝนตก ย้านกล้องเปียก กลับมาฮอดบ้านแดดออกวันนี้แหม ตาซังเนาะ <laughs> นี่ค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแดดออกวันนี้ อุ้ย ฮ้องหำเหมมา ฝนตกห้ำเฮา เปียกเบิดเอาโลด หมดยอด มึง หาถุงยางครอบไว้เห็ดก็ได้ ซุ่มตั้งแต่กะเปียกในดอกว่า <coughs> จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็จั่งว่าสิบ่ยาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เบิ่งเห็ดก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มันแบบแดดส่อง